ทำอะไรเหรอ
นอน
นอนทำไมอ่ะ
ง่วงไง อะไรเนี่ย
ลงทำไมอ่ะเขาไม่รักบีแล้วแล้วโอ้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 
ทำไม
ไม่รักรักบีอ่ะ
เราไม่รักเขาแล้ว โกหก หนึ่งสองสาม
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาลูกสาวสามตัวนะฮะไปอะไรนะเธอ ไปทำอะไรนะ
ไป วิ่งเล่นที่
เออ
มอชอ
ไปวิ่งเล่นที่อ่างแก้วมชนะฮะทุกคนก็เป็นครั้งแรกที่นางจะได้ออกไปที่สวนสาธารณะนะฮะ
นั่นดูสิ
เฉาก๊วยจะไปไหม ขัง กระเป๋าหมาไม่มีจ่าใส่ตะกร้า
และตัวที่ดื้อสุดนี่คือสุดสวยทุกคน
โอ้ยอย่ามาแกล้งเขา
นี่คือสุดสวย
สวยๆอย่ามาแกล้งป้าป๊าไป
สุดสวยนี่สุดสวยดื้อสุดก็ต้องโดนใส่กรง ใส่ตะกร้านะฮะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องหมาของเราไปเปิดหูเปิดตานะฮะอย่างนี้ปิดประตูบ้านดิ
เออ
เดี๋ยวโจรก็เข้าบ้านหรอกอ่ะปิดประตูด้วย มาบีเอาสองตัวมาไว้หลังรถใช่ไหม
ไม่มีข้าวรองเหรอพวกเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ อยู่นี่โอ้โห เฉาก๊วยน่ารักมากๆเลยนิ่งมากนะครับปอนกับอานนท์ก็แบบมาที่ อ่างแก้วมอชอแล้วดูเด็กๆสิทุกคนแบบ โอ้ยน่ารักมาก นี่ทุกคนแบบบรรยากาศดีมากเลยนะนี่เด็กๆสามตัวนะทุกคน
คนหนึ่งตัว
ดูเสื้อเขาดูเสื้อเขาไหนดูเสื้อโอ้ยเหงื่อเต็มเลยเป็นขนแมวเหรอเออขน
เป็นขนเลย ขนหมา
ขนหมา
ขนลูกตัวไง
ขนลูกๆนะฮะนี่ แล้วเอาแล้ว ไปแล้ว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  หนึ่งสองสาม โอ้ย <laughs> โดนรัด โดนรัดนะทุกคน
ตาบีไปวิ่งว่ะ คุณพ่อลูกสาม <laughs> อุ๊ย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  <laughs> ดู ไปวิ่งพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยโอ้ยน่ะ ทำอะไรเหรอ
นอน
นอนทำอะไรอ่ะ
ง่วงไง อะไรเนี่ย
ลงยังไงอ่ะ
อะไร
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ มันจะนอนด้วย อ๋อต้องดังแอบอย่างนี้ก่อนเหรอ อือฮึ อืม ทำไมหลับใส่แว่นนะ ส้มส้มแมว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  แมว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  หอมเป็นครั้งสุดท้าย
อะไร
หอมเป็นครั้งสุดท้ายไง
ของอะไรครั้งสุดท้าย
ก็หอมเป็นครั้งสุดท้ายไง เดบีต้องไปทำงานแล้วไง
อืม โอเค อืม
โอ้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 
กวนเขานอนอ่ะ อะไรเนี่ย ฮะ
ก็บีเป็นคุณพ่อเขา
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
เขาไม่รักบีแล้ว
แล้วก็ออกไปเลย
ก็เขาไม่รักบีแล้ว
ตัวโกหก
ตัวรู้ได้ไงว่าเขาโกหกตัว
ก็ตัวอยู่ในอ้อมกอดเขา
นี่
<laughs> เดี๋ยวเธอ ทำเป็น
เขาไม่รักบีแล้ว
ไม่หรอก
อีไอคนสกปรก
ตอแหล
เขาพูดความจริงนะ
ก็ไม่รักบีแล้วเขาก็ไม่รักบีแล้ว
กาฟิลช่วยด้วย กาฟิล
กาฟิลขี้เกียจมาก กาแฟไปหาเบลได้ยัง
กาฟิลช่วยด้วย กาฟิลเมียว เมียว
ไม่ดื้อดื้อมาก
กาฟิลดื้อแล้วก็บราวนี่ล่ะ
แล้วนี่ก็ยิ่งดื้อยิ่งกว่า
ไปละเขาจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขาไม่รักบีแล้ว
ทำไม
เขาไม่อยากรักบีแล้ว
ทำไมไม่รักเขาแล้ว โกหก ทำไม
แล้วเขาไปเอากล้องมาก่อน
เอามาทำไมถ่ายคลิปอะไรอีกเขาเพลียจะตายมาถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ถ่ายจบไปแล้ว
โกหกที่สุด
เดี๋ยวเขาจะไปทำงานบีก็ต้องกล่อมเขาสลับสิ
เขาสิไปทำงาน โอ้
เขาอยู่คนเดียวทุกวันอ่ะ
ไม่ทำงานจะเอาเงินไหนกินจ้า
เขายังมีเงินใช้เลย
เหรอ
เขาไม่เห็นต้องทำงานเลย
สบายสุดแล้วเธอเนี่ย
คนรวยอะเนาะว่าไม่ได้
จ้า ไป นอนพักได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานแล้ว
อุ้ยเขาเปิดแฟลชเลยเราดูในกล้อง ที่ฉันทำไมมันเปิดเองอ่ะ
เปิดไว้ทำไม ไม่ปิดแล้ว
ก็มันพังแล้วซื้อใหม่เถอะ ดูหงอกให้หน่อย ดูผมขาวให้หน่อย
ไม่มีแล้วเธอไปย้อมมาแล้ว
หอมเขา ข้างรักเขาสิหอม หอมข้างนี้ด้วยหอมข้าง อืมหอมอีกหอมอีกหอมอีกเลย